อุตส่าห์ตั้งใจไปสารภาพรักกับคนที่แอบชอบทั้งทีแต่ดันโชคไม่ดีต้องกลายร่างมาเป็นน้องหมาหลังจากที่เธอดันเผลอไปจุ๊บกับผู้ชายซะอย่างนั้น จุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดป่วงที่เกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้นะครับเขาได้พูดถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับคำสาปของตระกูลที่ว่าด้วยเรื่อง หากเขานะครับเผลอจุ๊บกับเพศตรงข้ามเมื่อไหร่ ร่างกายของเขาจะกลายร่างเป็นน้องหมาทันที ซึ่งคำสาปที่ว่านี้นะครับมันก็ได้เล่นงานฮันเฮนานางเอกของเรื่อง หลังจากที่เธอนะครับตั้งใจไปสารภาพรักกับอีโบกยอม ผู้ชายที่เธอในตกหลุมรักมานานแสนนาน แต่แล้วเรื่องมันก็ดันมาเกิดขึ้นระหว่างทางค่ะเมื่อมีเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยต้องไปเผลอจุ๊บกับจินซอวอนจะทำให้คำสาปของตระกูลเล่นงาน และทำให้ร่างกายของเธอเนี่ยกลายร่างเป็นน้องหมาภายในระยะเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้น และการที่ฮันเฮนานะครับจะสามารถล้างคำสาปได้ก็ต่อเมื่อ เธอจะต้องได้รับยุงพิษจากจินซอวอนภายในระยะเวลา หนึ่งร้อย วัน และจากทั้งหมดที่ว่าไปนะครับซีรีส์ A Good Day to be a Dog ซีรีส์จาก Viu Original เรื่องนี้ สามารถรับชมซับไทยได้วันเดียวกับที่เกาหลีออนแอร์ทุกคืนวันพุธเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีได้บนวิวเลยนะครับ